ยินดีต้อนรับสู่การนำเสนอสั้นๆ แต่เป็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโปรโตคอล DeFi ของ MetFi ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ฉันได้ลงทุนในโปรโตคอล DeFi หลายตัวที่ประสบความสำเร็จ MetFi เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่มีแนวโน้มประสบความสำเร็จมากที่สุดที่ฉันเคยเห็น แต่เช่นเดียวกับการลงทุนในคริปโตและโปรโตคอล DeFi ที่มักจะมีความเสี่ยงเสมอ ดังนั้นจงแน่ใจว่าคุณมีการตรวจสอบและประเมินทรัพย์สินของตนเองอย่างระมัดระวัง ฉันจะเริ่มต้นเรียกสิ่งนี้ว่าโปรโตคอล DeFi ในรูปแบบสเตียรอยด์ ที่เรียกแบบนี้เพราะมันมาพร้อมกับกลไกบางอย่างที่โปรโตคอลอื่นไม่เคยคิดจะใช้จนถึงตอนนี้ เป็นครั้งแรกของโปรเจกต์ประเภทนี้ที่มีวิสัยทัศน์ที่จะกลายเป็น Metaverse อันดับหนึ่งและเป็นโครงการพัฒนาเว็บ สาม ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อช่วยสร้างยูนิคอร์นตัวต่อไป เมื่อได้อ่านเอกสารโครงร่างจะเห็นได้ชัดว่าผู้ก่อตั้งที่อยู่เบื้องหลัง DAO นั้นมีประสบการณ์และมีความสามารถในการเข้าถึงเพื่อดูอัตราข้อตกลงในการลงทุนที่เกิดขึ้นในโครงการต่างๆมาเป็นระยะเวลายาวนาน ก่อนที่โครงการประเภทนี้จะเกิดการแพร่หลายและคนจำนวนมากหรือนักลงทุนคริปโตทั่วไปจะเข้ามาลงทุน ผมค่อนข้างชอบแนวคิดและแนวทางใหม่ๆในการสร้างระบบนิเวศของเขา เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกคุณที่อาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่อง DeFi มากนัก ฉันจึงจะยกตัวอย่างง่ายๆ เพื่อความเข้าใจแก่คุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรามาดูการเงินแบบดั้งเดิมที่รู้จักกันในชื่อ CeFi CeFi ย่อมาจาก Centralized Finance ซึ่งโดยปกติจะถูกนำมาใช้หากคุณต้องการเงินทุน หรือเพื่อสร้างและพัฒนาโครงการต่างๆ บ่อยครั้งที่เงินทุนที่จำเป็นสำหรับการจัดหาโครงการใหม่ ได้มาจากธนาคาร สถาบันการเงิน หรือกองทุนร่วมลงทุน ซึ่งส่วนมากนั้น คนส่วนใหญ่ที่จะสามารถเข้าร่วมในระดับเหล่านี้ได้ มักจะเป็นนักลงทุนมืออาชีพ เมื่อพิจารณาถึง DeFi หรือการกระจายอำนาจทางการเงิน มันสามารถเสนอทุกอย่างที่ CeFi ทำได้หมด แต่ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการระดมทุนโครงการโดยไม่ต้องคำนึงถึงประสบการณ์หรือความรู้ ผู้ที่เข้าร่วมใน DeFi Protocol มักจะได้รับรางวัลจากการสนับสนุน และรางวัลจากการฝากประจำเป็นโทเค็นของโปรโตคอล DeFi นั้นๆ หรือได้รับเป็นประเภทของการเป็นสมาชิกที่จะให้ผลประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วม สิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับโปรโตคอลนี้คือมันใช้งานได้เหมือนแขนร่วมทุนสำหรับชุมชน ให้คนทั่วไปที่ต้องการมีส่วนร่วมแต่อาจไม่มีความรู้และไม่มีทรัพยากรหรือเงิน ที่จะทำการตรวจสอบและประเมินทรัพย์สินของตนเองอย่างระมัดระวังให้เหมาะสมตามโปรโตคอลได้มีส่วนร่วมด้วย โปรโตคอล MetFi อนุญาตให้ทุกคนที่สนใจเข้าร่วมได้ โดยเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ จากนั้นทำการแบ่งปันผลกำไรที่จะเกิดขึ้นบนโปรโตคอลซึ่งมาจาก Metaverse และโครงการ เว็บ ทรี ของพวกเขา MetFi เป็นองค์กรอัตโนมัติแบบกระจายอำนาจหรือเรียกว่า DAO ที่ขับเคลื่อนโดยชุมชน มีการกระจายอำนาจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และผู้ถือ เอ็น เอฟ ที และ เอ็ม เอฟ ไอ เป็นผู้ตัดสินใจเกี่ยวกับทิศทางและการตัดสินใจทั้งหมด โดยผ่านการลงคะแนนใน snapshot dot org เช่นเดียวกับโปรโตคอลเริ่มต้นอื่น เช่น Uniswap Polygon หนึ่ง Inch Trust Wallet หรือ Bancor และอื่นๆ ที่มีการถูกพูดถึงน้อยกว่านี้ สมาชิกในชุมชนทุกคนสามารถลงคะแนนให้กับข้อเสนอแนะที่กำลังจะมีขึ้นที่ DAO จะต้องนำไปดำเนินการ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจน Bitcoin ก็คือ DAO นั่นเอง ดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ วิสัยทัศน์ของโปรโตคอลนั้นคือการเป็น Metaverse อันดับหนึ่งและเป็นโครงการพัฒนาเว็บ สาม ที่จะช่วยสร้างยูนิคอร์นตัวต่อไป ในกรณีที่คุณไม่เคยได้ยินคำว่ายูนิคอร์นมาก่อน ยูนิคอร์นหมายถึงธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นแต่สามารถสร้างมูลค่าได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโปรโตคอลนี้ต้องการลงทุนและพัฒนาอะไร ฉันจะอธิบายให้คุณฟังก่อนว่า Metaverse และ เว็บ ทรี เกี่ยวกับอะไร Metaverse เป็นเครือข่ายแบบบูรณาการของโลกเสมือนจริง สาม มิติ โดยโลกเสมือนจริงประเภทนี้เข้าถึงได้ผ่านชุดหูฟังเสมือนจริง ผู้ใช้สามารถสั่งการบน Metaverse โดยใช้ตัวควบคุมซึ่งจับคำสั่งจากการเคลื่อนไหวของดวงตาหรือคำสั่งเสียง คาดการณ์ว่าโปรเจกต์นี้เพียงอย่างเดียวจะมีมูลค่าระหว่าง แปดถึงสิบสาม ล้านล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตามข้อมูลของ Citigroup และเมื่อจะพูดถึง เว็บ ทรี สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก่อนคือสิ่งที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเรียกว่า เว็บ ทู ในปัจจุบันอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเป็นการรวมศูนย์จากบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่เช่น Google Facebook Amazon เป็นต้น ซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนตัวของพวกเรา เพราะเราอนุญาตให้พวกเขาใช้งานข้อมูลของเราได้ โดยเราให้สิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลของเราตอนที่เรายอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขขณะเยี่ยมชมเว็บไซต์ของพวกเขา และพวกเขาก็จะสร้างรายได้จากมันดังนั้นเมื่อมาดู เว็บ ทรี มันเป็นแนวคิดของการพยายามกระจายอำนาจอินเทอร์เน็ต โดยสำหรับ เว็บ ทรี นั้น ข้อมูลผู้ใช้จะไม่ถูกจัดเก็บและขายให้บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่เหล่านี้อีกต่อไป แต่จะอยู่บนบล็อกเชนแบบกระจายอำนาจแทน เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลผู้ใช้และข้อมูลต่างๆมีความปลอดภัย ลำดับต่อมาให้ฉันแสดงให้คุณเห็นว่าคุณจะเข้าร่วมในโปรโตคอลนี้ได้อย่างไร หากคุณต้องการที่จะอยู่เฉยๆและแค่สร้างโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ เพิ่มเติม คุณต้องซื้อ เอ็น เอฟ ที ที่จะทำให้คุณได้รับอัตราผลตอบแทนต่อปี แบบทบต้นทบดอกหรือ เอ พี วาย ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เป็นโทเค็นที่เป็นของโปรโตคอล MetFi ซึ่งถูกเรียกว่า เอ็ม เอฟ ไอ โดยแต่ละ เอ็น เอฟ ที นั้นยังมาพร้อมกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุน เอ็น เอฟ ที ในรูปแบบโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ และจะถูกฝากประจำโดยอัตโนมัติไปยัง เอ็น เอฟ ที ที่คุณเลือก โดยคุณเป็นผู้กำหนดจำนวนโทเค็น เอ็น เอฟ ไอ ที่คุณต้องการฝากประจำ คุณสามารถซื้อโทเค็นเพิ่มเติมได้จากโปรโตคอลโดยตรง หรือซื้อจาก PancakeSwap CoinGecko หรือแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนอื่นๆ โดยจะไม่มีช่วงที่จำกัดการทำธุรกรรม และคุณมีอิสระเต็มที่ในการถอนการฝากประจำได้ทุกเมื่อ หากคุณต้องการมีส่วนร่วมมากขึ้น คุณสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์และแนะนำโปรโตคอล MetFi ให้กับผู้อื่นได้ ทุกครั้งที่มีคนซื้อ เอ็น เอฟ ที จากคุณ หรือทีมอินฟลูเอนเซอร์ของคุณ คุณจะได้รับเงิน ดังนั้นนอกจากการสร้างรายได้ทางอ้อม ผ่าน เอ พี วาย แล้วยังมีผลประโยชน์อื่นๆอีก ถ้าคุณเลือกจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์กับโปรโตคอล ฉันไม่รู้ว่าคุณรู้เรื่องนี้หรือไม่ โปรโตคอลส่วนใหญ่ใช้อินฟลูเอนเซอร์เพื่อให้เกิดการดึงดูดทางธุรกิจมากขึ้น แต่ในความคิดของฉันมันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงที่เป็นเช่นนั้นเพราะพวกเขาจ่ายเงินให้กับอินฟลูเอนเซอร์ล่วงหน้าเพื่อทำวิดีโอบน YouTube โพสต์บางสิ่งบน Telegram Twitter หรือ Instagram โดยไม่มีการรับประกันว่าอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้จะสร้างรายได้หรือสร้างธุรกิจใหม่สำหรับโปรโตคอล ดังนั้นฉันจึงมองว่ามันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยง MetFi DAO นั้นฉลาดมากในวิธีที่พวกเขาเลือกจะใช้จ่ายเงินทางด้านการตลาด ซึ่งทำโดยการเสนอตัวเลือกแก่ผู้ถือ เอ็น เอฟ ที อยู่แล้วให้ส่งต่อโปรโตคอลให้กับผู้อื่น และเมื่อทำการส่งต่อสำเร็จพวกเขาจะได้รับเงิน ซึ่งหมายความว่า DAO จะไม่มีค่าใช้จ่ายทางการตลาดจริงๆ เว้นแต่จะมีรายได้ที่รับประกันทางการตลาดไว้ชัดเจน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นโปรโตคอล DeFi ทำสิ่งนี้ และในความคิดของฉันมันเป็นวิธีที่ชาญฉลาดกว่ามาก ในการใช้จ่ายเงินทุนทางการตลาด ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วผู้ถือ เอ็น เอฟ ที แต่ละคนสามารถมีส่วนร่วมในฐานะอินฟลูเอนเซอร์และมีส่วนร่วมในโปรแกรมพันธมิตรของโปรโตคอล MetFi นี้ได้ ตอนนี้เรามาดูสิ่งนี้ให้เข้าใจมากขึ้นกันดีกว่า แผนพันธมิตรนั้นเสนอระบบ Matrix สามคูณสิบ ที่คุณสามารถเข้าร่วมได้ถึง สิบ Matrix ที่ไม่ซ้ำกัน เอ็น เอฟ ที แรกมีราคา หนึ่งร้อย บี ยู เอส ดี และราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าตามลำดับไป ดังนั้น เอ็น เอฟ ที หมายเลข สอง จะมีราคา สองร้อย และ เอ็น เอฟ ที สาม ราคา สี่ร้อย เอ็น เอฟ ที สี่ ราคา แปดร้อย และต่อมาอย่างที่เห็นในภาพทางด้านขวาสมมุติว่าคุณถือ เอ็น เอฟ ที หมายเลข หก คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นพันธมิตรจาก หก Matrix ที่แตกต่างกัน โดยคุณไม่จำเป็นต้องสร้าง Matrix ถึง หก ตัว คุณสร้าง Matrix เพียงตัวเดียว และคุณจะได้รับเงินในทั้ง หก Matrix ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ เอ็น เอฟ ที ที่คุณและทีมของคุณขาย กล่าวอีกนัยหนึ่ง ยิ่งคุณมีความมุ่งมั่นต่อโปรโตคอล DAO และสนับสนุน DAO มากเท่าไหร่ DAO ยิ่งยินดีแบ่งปันให้กับคุณในรูปแบบของรายได้พันธมิตรมากเท่านั้น ใน Matrix สามคูณสิบ สามารถขาย เอ็น เอฟ ที ได้ประมาณ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย เอ็น เอฟ ที เมื่อ เอ็น เอฟ ที แต่ละรายถูกขายใน Matrix ของคุณ จะมีการให้ส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ กับคุณ ถ้าคุณถือ เอ็น เอฟ ที ตามข้อกำหนดอยู่ด้วยตัวคุณเอง ทั้งนี้ไม่ต้องคำนึงว่าจะเป็นคุณหรือคนอื่นในทีมของคุณที่ขายมันสมมุติว่าคุณซื้อ เอ็น เอฟ ที หมายเลขหนึ่ง ซึ่งจะให้คุณเข้าถึงรายได้ใน Matrix หมายเลขหนึ่งเท่านั้น และคนในทีมของคุณซื้อ เอ็น เอฟ ที หมายเลขหก คุณจะพลาดค่าคอมมิชชั่นจาก Matrix ที่ สอง สาม สี่ ห้า และ หก เนื่องจากคุณไม่มี เอ็น เอฟ ที ที่สูงกว่า เอ็น เอฟ ที หมายเลขหนึ่ง ดังนั้นเวลาคุณจะเลือกซื้อ เอ็น เอฟ ที และตั้งใจจะเป็น อินฟลูเอนเซอร์ และสร้างทีมขึ้นมา จงเลือกซื้อ เอ็น เอฟ ที ที่จะให้ผลประโยชน์ต่อคุณได้ดีที่สุดนอกจากนี้ยังมีโบนัสการจับคู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้มาจากการแนะนำผู้อื่นในรูปแบบส่วนบุคคล หากคุณขาย เอ็น เอฟ ที หมายเลข สี่ หรือสูงกว่านั้นให้กับบุคคล ห้า คนใน สามสิบ วันแรกของคุณตั้งแต่การลงทะเบียน นับเป็นเงินจำนวนมาก หากลองคิดจากตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าคุณแนะนำฉัน และฉันได้รับเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ใน หนึ่ง สัปดาห์หรือ หนึ่ง วัน คุณจะมีสิทธิ์รับโบนัสการจับคู่ถึง ห้าพัน ดอลลาร์ ฉันแน่ใจว่าคุณจะเห็นด้วยกับฉันว่านั่นเป็นจำนวนเงินที่ดี ทีนี้ลองนึกภาพการแนะนำคนจำนวน สิบ คนให้ทำแบบเดียวกัน และพวกเขาได้รับเงินเท่ากับตัวอย่างที่ฉันได้รับ คุณลองคำนวณเป็นตัวเลขทางคณิตศาสตร์ดูสิ นอกจากนี้ยังมีโบนัสของการเริ่มต้น ที่จะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุก เอ็น เอฟ ที ที่คุณขายเป็นการส่วนตัวในช่วง สามสิบ วันแรกของคุณ โดยที่คุณต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดที่เพื่อให้มีคุณสมบัติที่จะได้รับโบนัส อันสุดท้ายคือโบนัสการฝากประจำโทเค็นซึ่งจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้คุณทุกครั้งที่คนใน Matrix ของคุณซื้อโทเค็นเพิ่มเติม และฝากประจำเป็น เอ็น เอฟ ที ของพวกเขา ค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดจะจ่ายผ่าน Binance เป็นเหรียญ Stablecoin ชื่อ บี ยู เอส ดี ซึ่งคุณสามารถแลกเปลี่ยนเป็น Bitcoin Ethereum ยู เอส ดี ที หรือเปลี่ยนรายได้เหล่านี้ไปยังรูปแบบบัตร Binance ของคุณได้ โดยการชำระเงินจะเกิดขึ้นทันทีและจ่ายโดยตรงไปยัง MetaMask หรือกระเป๋าเงิน DeFi อื่นๆที่คุณอาจใช้อยู่ ไม่มีการชำระเงินรายสัปดาห์หรือรายเดือน ที่จำเป็นต้องใช้บุคคลเพื่อมากดปุ่มชำระเงิน ทุกอย่างเป็นไปโดยอัตโนมัติและทำงานผ่านสัญญาอัจฉริยะของโปรโตคอลมาสรุปกันว่าเราพูดถึงอะไรกันมาบ้าง และประเด็นสำคัญอื่นๆมีอะไรบ้าง MetFi เป็นเสมือนแขนร่วมการลงทุน เพื่อให้ผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมกับโปรโตคอล ซึ่งทั้งหมดถูกขับเคลื่อนโดยชุมชนเอง เป็นหนึ่งในการปรับใช้สัญญาอัจฉริยะที่ใหญ่ที่สุดบนบล็อกเชน เพื่อสนับสนุนเงินทุนสำหรับวิสัยทัศน์ของโปรเจกต์ บริษัทได้เสนอให้ประชาชนซื้อและสะสม เอ็น เอฟ ที ที่ใช้ประโยชน์ได้ เปิดตัวบน Binance Smart Chain เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน ยี่สิบสอง สภาพคล่องทั้งหมดที่จัดทำโดย DAO ผ่าน PancakeSwap จะถูกล็อกเป็นเวลา ห้า ปีเพื่อป้องกันการเทขายหรือการฉ้อโกงของโปรเจกต์ที่อาจจะเกิดขึ้น การขาย เอ็น เอฟ ที แต่ละครั้งจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับคลังของ MetFi ยิ่งคลังของระบบถือครองกองทุนมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เกิดโครงการพัฒนามากขึ้นเท่านั้น การถือ เอ็น เอฟ ที ให้สิทธิ์คุณได้รับ เอ พี วาย ทางอ้อมถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จากโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ และยังมีโบนัส Influencer หากคุณเลือกที่จะเป็น Influencer ไม่มีฐานข้อมูล ทุกอย่างอยู่ในระบบ ซึ่งคุณเป็นผู้ควบคุม เอ็น เอฟ ที ของคุณด้วยตนเอง เมื่อถึงตอนนี้ให้ฉันแสดงให้คุณเห็นว่าจะต้องเข้าร่วมอย่างไรและเริ่มต้นอย่างไร ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการซื้อ เอ็น เอฟ ที และกลายเป็นผู้มีส่วนร่วมสนับสนุนโปรเจกต์นี้ โดยโปรโตคอลจะจ่าย เอ พี วาย ให้คุณระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยทบต้น เป็นโทเค็นของโปรโตคอล เมื่อคุณได้รับ เอ็น เอฟ ที แล้วคุณสามารถเลือกได้ว่าต้องการอยู่เฉยๆรับเงินทางอ้อม หรือต้องการเป็นอินฟลูเอนเซอร์และรับเงินทุกครั้งที่มีการขาย เอ็น เอฟ ที ผ่านธุรกิจรูปแบบพันธมิตรของคุณ ในการที่จะได้รับ เอ็น เอฟ ที นั้นไปที่ลิงก์อ้างอิงของเพื่อนของคุณ และลงทะเบียนโดยใช้กระเป๋าเงิน DeFi ที่คุณมีอยู่ คุณสามารถใช้ MetaMask Trust Wallet คริปโต ดอท คอม หรือ Wallet อื่นๆ ที่เชื่อมต่อกับ Wallet ที่รองรับ คุณชำระค่า เอ็น เอฟ ที ของคุณเป็น บี ยู เอส ดี ผ่านเครือข่าย Smart Chain ของ บี เอส ซี และเมื่อชำระเงินแล้วคุณจะเริ่มได้รับเปอร์เซ็นต์ เอ พี วาย ที่สอดคล้องกับ เอ็น เอฟ ที ที่คุณซื้อ บวกกับผลประโยชน์ในรูปแบบ Influencer ของคุณ หากคุณยังไม่คุ้นเคยกับการใช้ MetaMask หรือกระเป๋าเงิน DeFi อื่นๆ ฉันแนะนำให้คุณกลับไปหาบุคคลที่แชร์งานนำเสนอนี้กับคุณ และพวกเขาจะแสดงวิธีการติดตั้งให้คุณ วิธีการติดตั้งมันค่อนข้างตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อน หากคุณต้องการสร้างผลตอบแทนที่ดีจากเงินของคุณ ฉันขอแนะนำให้คุณซื้อ เอ็น เอฟ ที และเริ่มรับดอกเบี้ยทบต้นจากเงินของคุณเอง หากคุณต้องการเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบ่งปันโอกาสพิเศษนี้ให้กับผู้อื่น และรับเงินทันทีทุกครั้งที่มีผู้สนใจ ให้กลับไปหาผู้ที่แบ่งปันงานนำเสนอนี้ให้กับคุณ และเริ่มต้นวันนี้ ในมุมมองของฉันถ้าคุณกำลังมองหาดีลที่ให้ผลตอบแทนที่ดี และต้องการเข้าสู่โครงการที่มั่นคงตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ที่จะสามารถทำกำไรได้ถึง หนึ่งร้อยเอ็กซ์ หรือมากกว่านั้น นี่อาจเป็นโปรโตคอลที่เหมาะสมสำหรับคุณ โดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่านี่ถือเป็นโครงการที่มีเป้าหมายเพื่อที่จะพัฒนาโปรเจกต์สำหรับโปรเจกต์ Metaverse อีกตัวหนึ่ง ขอบคุณที่รับฟังและขอให้มีความสุขในโลก DeFi